มาถามกันต่อครับ ถ้าสมมุติว่าจะให้คน ที่ไม่มีความมั่นใจเลย ลุกขึ้นมา พัฒนาตัวเอง ครูช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อยากทำอะไรลุกขึ้นมาทำเลยค่ะมันมันไม่มีใครที่ทำแล้วเก่งเลย เราก็ทำเท่าที่เรารู้นั่นแหละค่ะเราก็ลองลุกขึ้นมาทำ
อืม
พัฒนาตัวเองไม่รู้ก็เรียนรู้ไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้เลย
ครับ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ได้เรียนแล้วรับปริญญาเลย ทุกคนต้องเกิดจากการเรียนรู้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่ทำเมื่อไหร่เราจะรู้เมื่อไหร่เราจะสำเร็จเมื่อไหร่เราจะมั่นใจถูกต้องไหมคะลุกขึ้นมาทำแค่นั้นค่ะแค่ตัดสินใจ
อืม ครับ ครับ
ใช้คำว่าตัดสินใจแค่นั้นค่ะ
ตัดสินใจ นี่คือแบบโลกของความเป็นจริง
ถูกต้องค่ะ
แล้วมีอะไรที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับครูบ้างล่ะ
อ๋อ งั้นขออนุญาตนะคะ
ครับ
ขออนุญาตอัญเชิญสิ่งที่ครูพี่พรยึดเหนี่ยวมาโดยตลอดนะคะ
ฮะ
นี่เลยค่ะคุณมิก
อ่า ครับ
นี่คือจริงๆแล้วครูพี่พรต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าเป็นคนที่มูไม่เป็นไม่ไม่รู้จักสายมูเลยนะคะต้องต้องต้องบอกก่อนแล้วความมูเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเราไม่ลบหลู่ใครว่าใครจะเชื่อเรื่องอะไรนะคะแต่สำหรับสำหรับคนที่มูไม่เป็นนะคะเราจะรู้เลยว่าเรื่องค้าขายเราจะนึกถึงแม่นางกวัก
ครับ ครับ ครับ
แล้วนี่เป็นองค์แม่นางกวักไม้ขนุนร้อยปี
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมาจากการนิมิตก็คือการฝันนะคะแต่หลังจากที่เราอะค่ะตามหาเราก็ไปได้คำตอบมาว่าท่านคือแม่นางกวักสุภาวดี
อือฮึ
ค่ะเราก็เลยได้องค์ท่านมาตั้งแต่เราได้มาค่ะ ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นความเชื่อนะคะเราเราเหมือนตามฝันนะคะพอเราได้องค์ท่านมาค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าท่านช่วยในเรื่องของ เอ่อกวักเงินกวักทองค้าขายลูกค้าใช่ไหมคะแต่ตั้งแต่ได้ท่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมงาน ยอดขายหรือแม้กระทั่ง ความโชคดีทุกอย่างอะค่ะ ถาโถมมาแบบถาโถมมาเหมือนพลิกฝ่ามืออะค่ะ
ครับ
เราเลยเริ่มเกิดความเชื่อพอท่านมาค่ะสิ่งที่เราสังเกตสิ่งแรกเลย ท่านมีสรีระที่คล้ายเรา
อืม
ท่านมีรอยจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะคุณมิกถ้าดูดีๆนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะตอนที่เราได้ท่านมาตอนแรกอะค่ะ ท่านมีรอยดำดำแบบดำถึงนี่เลยค่ะเหมือนเราเลยค่ะเหมือนทุกอย่างเลย
อ๋อ เหมือนที่เราได้ผ่าตัดมา
เหมือนที่เราผ่าตัดแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จะเป็นก้อนๆขึ้นมาค่ะเป็นนูนๆนะคะเหมือนกันเลยแต่หลังจากที่เราอะค่ะคุยกับท่านเหมือนเหมือนเราเริ่มฝึกมูอะค่ะเราก็เรียกท่านว่าแม่
ครับ ครับ ครับ
แม่แม่แม่อย่างนั้น เราเริ่มมีโชคเราแบบแม่หนูมีโชคแม่หนูถูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ นานๆเข้าค่ะแผลเรามันยุบ
เอ้า
แผลเรายุบพร้อมกับ
ของท่านก็ยุบด้วย
ของท่านยุบด้วย
แล้วก็จางลง
แล้วจางลง
โอ้
ค่ะก็เป็นความเชื่อในบ้านของเราอะนะคะเพราะว่าทั้งเราทั้งสามีทั้งลูกก็เชื่อเหมือนกันคือคือเรามาในทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการมูค่ะ
สุดท้ายอยากให้สรุปความหมายของคำว่าชีวิตดีดีในนิยามของครูพี่พรหน่อยครับ
ค่ะ คำว่าชีวิตดีดีอะค่ะ ดีตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
วันนี้ค่ะก็ชีวิตดีดีได้เจอคุณมิก ได้เจอผู้คนได้ออกจากบ้านได้มาเจอสิ่งใหม่ๆชีวิตของเราอะ
ครับ
ดีทุกนาที ชอบรายการนี้มากชอบชื่อรายการนี้ ชีวิตดีดีมันดีได้เลย เราเรารู้สึกว่าทุกคนต้องมีชีวิตดีดีตั้งแต่วันนี้อย่ารอให้รวยแล้วชีวิตฉันถึงจะดีดี อย่ารอให้ฉันสุขภาพแข็งแรงแล้วชีวิตฉันถึงจะดีดีเราจะไปถึงจุดนั้นไหมคะถ้าเราไปไม่ถึงแสดงว่าชีวิตเราทั้งชีวิตไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยค่ะว่า
ครับ
ชีวิตฉันดีตั้งแต่วันนี้เลยฉันได้กินอาหารอร่อยมาก
ครับ
ฉันได้เจอคนที่ฉันเอ่อแบบอุ้ยเคยเห็นเขาในทีวีแล้ววันนี้ฉันก็ได้มานั่งคู่กับเขา มันดีมันดีทุกอย่างได้เจอ พี่ๆได้เจอได้เจอหลายๆคนแล้วเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเราดีจังเลย
ครับ
รู้สึกแบบนี้ค่ะให้ได้ทุกวัน
อืม
รู้สึกกับอะไรก็ได้ค่ะให้มันดีดีทุกวัน บอกเลยค่ะว่าวันนี้ดีใจมากนะคะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ชีวิตดีดีจริงๆ ค่ะอีกวันหนึ่งของของชีวิตเราค่ะ
ครับนั่นแหละครับ เราผมเชื่อว่าเราได้แง่คิดดีๆเยอะแยะมากมายเนาะในวันนี้และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือด้วยประสบการณ์ของครูพี่พรจงใช้ชีวิตในทุกๆวันนี้ เหมือนมันเป็นวันสุดท้ายของคุณ และผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่ง มันมีเครื่องที่คุณสามารถย้อนเวลากลับไปแก้อะไรอ่ะคุณจะไม่กลับไปหรอกเพราะเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วณวันนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ